เปตองการกุศล ชิงถ้วยพระราชทานของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ครั้งที่ห้าปีที่สิบสองในวันนี้ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ต่อการสาธารณสุขของประเทศ พระองค์ทรงห่วงใยและให้ความสำคัญ ในการที่ประชาชนจะมีทันตสุขภาพที่ดี จึงทรงให้มีทันตแพทย์ร่วมอยู่ในหน่วยแพทย์อาสาของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ดังนั้นในวโรกาสครบรอบหนึ่งร้อยปีแห่งวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระองค์ท่าน เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม คณะทันตแพทยศาสตร์ จึงได้จัดตั้งกองทุนนี้ขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
เรียนท่านคณบดีคณะทันตแพทยศาสตร์ และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมาประกอบพิธีถวายราชสักการะ และพบปะกับท่านทั้งหลายที่เปี่ยมไปด้วยกุศลเจตนาเข้าร่วมกิจการแข่งขันเปตอง ที่คณะทันตแพทยศาสตร์ได้จัดขึ้นอีกครั้งหนึ่งการแข่งขันกีฬาเปตองในวันนี้ นอกจากท่านทั้งหลายจะได้ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพแล้ว การนำรายได้ไปสมทบทุนในกองทุนเฉลิมพระเกียรติ ร้อยปีสมเด็จย่าของคณะทันตแพทยศาสตร์ ก็จะทำให้กองทุนสามารถดำเนินกิจกรรมสำคัญสำคัญเพื่อประชาชนได้อย่างกว้างขวางและทั่วถึงมากยิ่งขึ้น บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว กระผมขอเปิดการแข่งขันเปตองการกุศล ชิงถ้วยพระราชทานครั้งที่ห้าณบัดนี้ขอขอบคุณครับ
ท่านแขกผู้
<laughs>